สวัสดีครับใครที่ชอบทานปลาสวายไม่ควรพลาดคลิปนี้นะครับเมนูแกงกะทิปลาสวายทำง่ายไม่คาวรสชาติอร่อยมากเริ่มกันได้เลยครับ ปลาสวายที่จะใช้ในวันนี้น้ำหนักหนึ่งกิโลครึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีทำให้ปลาไม่คาวกัน ก็ให้เราเตรียมแหนบมานะครับ เนื้อของปลาสวายเขาจะมีเส้นคาวอยู่สองเส้นนะครับอยู่ระหว่างตรงนี้กับตรงนี้ครับ ใช้แหนบดึงออกมาครับ นี่ครับจะเป็นเส้นสีขาวๆแบบนี้นะครับ เหนียวมากๆ เส้นแบบนี้เขาจะมีตั้งแต่หัวยันหางเลยนะครับ นี่ ตัวที่ทำให้ปลาคาว เนี่ยครับ พอดึงเส้นคาวออกเสร็จแล้วก็ล้างด้วยเกลือครับ ใส่เกลือป่นลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชูครับ ใส่เล็กน้อยอันนี้ไล่เมือกปลานะครับ เปิดน้ำใส่นิดหน่อยครับ แล้วก็ขยำได้เลย แล้วแช่ทิ้งไว้แบบนี้นะครับเป็นเวลาสิบนาที พอครบสิบนาทีแล้วก็ล้างน้ำเปล่าสักสองรอบนะครับ พอล้างปลาเสร็จแล้วตั้งกระทะเลยครับเดี๋ยวแจ็คจะเคี่ยวกะทิให้แตกมันก่อนจุดไฟนะครับใช้ไฟกลางก็พอ หัวกะทิครับสามร้อยมิลลิลิตร ขั้นตอนนี้แจ็คจะเคี่ยวให้แตกมันก่อนนะครับแล้วค่อยใส่พริกแกงเผ็ดลงไป ตอนนี้กะทิก็เดือดแตกมันขอบๆแล้วนะครับ แค่นี้พอละ ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปหกช้อนโต๊ะครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะ ให้แตกมันไปพร้อมกันเลยครับ กลิ่นหอมมาก ตอนนี้ก็เข้ากันดีแล้วนะครับ นี่แตกมันสวยงาม ใส่หางกะทิลงไปแปดร้อยมิลลิลิตรครับ พอน้ำแกงเดือดขึ้นมาแบบนี้แจ็คจะปรุงรสก่อนนะครับน้ำปลาสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บครับหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง ผงชูรสใส่เล็กน้อยใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ ทีนี้ก็รอให้น้ำเดือดจัดๆแล้วค่อยลงปลา พอน้ำเดือดจัดขึ้นมาแบบนี้ก่อนจะใส่ปลาลงไปเดี๋ยวแจ็คจะชิมก่อนนะครับ ขอชิมก่อนว่าต้องปรุงเพิ่มไหม อือหือ โอเคอร่อยแล้วครับไม่ต้องปรุงเพิ่มทีนี้ใส่ปลาลงไปได้เลย ใส่ตอนน้ำเดือดๆแบบนี้นะครับ ใส่ลงไปแล้วไม่ต้องคนนะ เดี๋ยวมันจะคาวนั่น <laughs> ล้างมาแล้วทำไมกลัวคาว ก็เดี๋ยวมันจะคาวนะครับ ทิ้งไว้ก่อนสักพักหนึ่ง เวลาในการต้มก็ไม่นานหรอกครับ พอใส่ลงไปหมดแล้วก็กดๆให้จมน้ำครับ ตอนนี้ผ่านไปห้านาทีแล้วนะครับชิ้นไหนที่ไม่จมน้ำเนี่ยสามารถมาช่วยกลับได้ ตอนนี้ผ่านไปสิบนาทีแล้วนะครับลองตรวจเช็คดูก็ได้ครับ ว่าปลาสุกหรือยัง ลองกดๆดูนะครับอย่าให้เนื้อปลาเนี่ยเละจนเกินไป เนี่ยครับใกล้ได้ที่แล้วเดี๋ยวจะขออีกสองนาที ตอนนี้ผ่านไปสิบสองนาทีปลาสุกแล้วนะครับใส่พริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบลงไปสองเม็ด ตามด้วยใบมะกรูดฉีกครับใบมะกรูดฉีกห้าใบ เพิ่มกลิ่น แล้วก็คนให้เข้ากันครับอย่าคนแรงนะครับ หืมหอมอ่ะ ปลาไม่เละ ใช้ได้ พยายามคนนะครับ ก่อนจะปิดแก๊ส หัวกะทิครับ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ราดซะหน่อย ใบมะกรูดเหลือติดถ้วยไว้ทำไม ใส่ไว้แบบนี้ ปิดแก๊สครับ โอ้โห ฉ่ำ เนี่ย สวยงามฉ่ำมาก ให้ดูเนื้อปลาครับนี่ครับ สวยๆเลย ไป ไปชิมกัน วิธีทำง่ายเลยใช่ไหมครับ เป็นเมนูประจำของร้านข้าวแกงเลยนะ ใครชอบทานเนี่ยไม่ควรพลาด หืมดูชิ้นปลาสิครับ นี่ครับเดี๋ยวจะชิมเนื้อปลาก่อน อืมปลาไม่เละนะสุกกำลังดี ชิมครับ เนื้อปลาไม่คาวน้ำแกงรสชาติดีมาก อือหือข้าวสวยร้อนๆมาด่วนเลย ลองไปทำตามกันดูนะครับวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ อืม